ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ
เตี๋ยวเย็นตาโฟ
ครับ
มีความแตกต่างอะไรกับร้านอื่นบ้างครับ
ก็เราจะมี ส่วนผสมที่เป็นน้ำจิ้มของเราใส่ ครับ
น้ำจิ้มน้ำจิ้มเป็นยังไง
มันมันจะผสมในนี้แล้วครับอันน้ำจิ้มนี้ก็ของอ่าของของคนละส่วนก็จะเป็นสูตรสูตรของเราน้ำจิ้มเต้าหู้ก็สูตรหนึ่งอ่าน้ำจิ้มที่ใส่กับ เย็นตาโฟก็อีกสูตร
สงสัยสงสัยจริงคืออะไรครับ
สงสัย มานานแล้วครับมันเป็นเกี๊ยวหมูหรือเกี๊ยวกุ้งหรืออะไร
เป็น เกี๊ยวกุ้งครับเกี๊ยวกุ้งกรอบ
ถือว่าเป็นออเดิร์ฟอ่ะ
ออเดิร์ฟกินเล่นตรงนี้ก็กินเล่นอ่า ครับ
แล้วข้างในนี้คือใช้เนื้อกุ้งล้วนๆเลย
เนื้อกุ้งครับ เราเราเราหมักกุ้งทั้งตัวเราหมักกับอ่า น้ำมันงาแล้วก็น้ำมันหอยอะไรต่างๆแล้วก็ พวก ซีอิ๊วขาวนะครับ
ใช้เวลาหมัก
ก็ประมาณชั่วโมงได้
โอ้เลย
ครับอันนี้ก็เป็นเต้าหู้
นี่สุดท้ายของกรณีแล้ว
ครับเต้าหู้ทอดนะครับมีชื่ออยู่อย่างเต้าหู้ทอดเนี่ยเขาเรียกหลวงจีนห้องสมุด อ่าส่วนอ่าเกี๊ยวเนี่ยนะครับก็ส่วนเป็นเกี๊ยวเนี่ยเราไส้เราเป็นวุ้นเส้นก็จะเป็นคัมภีร์ยุทธจักร นะแต่ต้องข้าวโพดนะครับออกเหลืองๆก็มีชื่อสุริยันจันทรา
บ้า
อ่าแล้วก็เรามีหัวไชเท้านะครับหัวไชเท้าก็
บ้า
นักพจน์จำศีล ส่วน
ชื่อแต่ละชื่อที่ตรง
อ่า อีกอันหนึ่งนะครับก็เป็น เผือกทอดชื่อว่ากระบี่ไร้น้ำใจ
อ่า
อ่าที่มาที่ไปก็คือน้ำแข็งทอดน้ำแข็งมันจะทิ่มกับคุณยายเลยตั้งชื่อว่ากระบี่ไร้น้ำใจ
สีสันสวยงามมากขาดไม่ได้เลย
ได้ครับ
สวยงาม
เพื่อผัดไทยไข่ปูที่สุด
อะไรอะไรเสนอเสนอไปข้างนั้นเนี่ย
อันนี้
อันนี้มันรอจะละลายครับ
น้ำกระเจี๊ยบ
ใหญ่
น้ำลำไย
เป็นมุกครับเป็นมุกครับ
แล้วมามีน้ำลำไย น้ำแดง
แดงโซดาเฮลซ์บลูบอย
โซดาด้วย
และอันนี้ครับม่วง
ม่วงของแกเลยอ่ะ
ครับ
ไม่เอาไม่ชอบ
อันนี้อะไรครับสมุนไพร
สีประจำกลุ่มเลย
ดอกอัญชัน ส่วนอันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ต่อไปอันนี้จะเป็นน้ำกระเจี๊ยบ
น้ำกระเจี๊ยบครับ
รายการหนึ่งอันสุดท้ายนะครับ
เขียวโซดาครับ
ก็เขียวโซดา
เขียวโซดา
ก็ยังมีอีกหลายรายการครับที่ไม่ได้เอามา อ่าโอเลี้ยง
ยุคแก้วเท่าไหร่
อันนี้ก็ห้าบาท มีน้ำเปล่านี่น้ำเปล่าเรา ครับก็ราคาย่อมเยา
อย่างลูกค้าที่แบบเฮ้ยเห็นแล้วอยากจะมากินมากเลยอ่ะ ผัดไทยไข่ปูมีชื่อเสียงสุดๆแล้วก็อร่อยที่สุด จะมายังไงกันครับ
ก็เส้นทางนะครับถ้ามาจากจากกรุงเทพนะครับก็มาเส้นสุขุมวิทนะ
จากกรุงเทพนะครับ
มาจากเส้นสุขุมวิทผ่านชลบุรีครับชลบุรีหรือจะออกทางเลี่ยงเมืองแต่ก็ไม่ต้องมาผ่าน อ่าที่จำไม่ง่ายคือต้องผ่านตลาดหนองมน
จำไว้เลยนะตลาดหนองมน
บางแสน อาจจะจำได้ บางแสนตลาดหนองมนครับเลยมาประมาณสักห้ากิโล
ห้า
จุดจุดหลักนะครับที่ที่จะจำคือติดติดกับปั๊มแก๊ส นะปั๊มแก๊สมีปั๊มแก๊สนะครับ
แล้วก็จะสังเกตง่ายๆก็คือมีป้ายยาคติใหญ่
ครับใหญ่ๆอยู่บนข้างบนนู่นนะครับแล้วก็ร้านเราจะอยู่ตรงข้ามกับธนาคารกรุงเทพ
เทพ
ครับมีร้านขายรถมือสองอยู่ข้างๆนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะ ต้องจำคนจอมยุทธนะครับคนผัดนะครับ
จอมยุทธของเรา
อ่า
ถ้าเกิดจะให้แต่งให้จอมยุทธแต่งตัวเป็นเซเลอร์มูนหรืออะไรจันเจ้าหรืออะไรเงี้ยแล้ว
ก็ก็มีความคิดกันนะครับจะจะให้แต่งแต่งชุดจอมยุทธงานอันนี้กลัวมันร้อนกลัวไฟจะติดติดไฟแล้วหน่อยชุดนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับก็
เจ๋งนะเจ๋งเจ๋ง
ห้าสิบบาท สี่สิบบาทครับชุดเดียวก็สี่สิบบาท ข้าวกะปิ นะครับมากินทั้งครอบครัว
วันนี้ก็ขอขอบคุณ คุณหนุ่ยนะครับที่มาแนะนำ อาหารดีๆครับ แล้ว ยังไงต่อเราขอทานก่อนดีกว่า
อ่า
ครับแล้วเดี๋ยว
ยังไงต่อยังไงต่อคิดผลไม่ทัน
เดี๋ยว เอากลับบ้าน
กลับบ้านด้วย
บ้านอีกแล้ว
กลับบ้านใส่ใส่กล่อง
เจ๋งอ่ะ
แล้วอันนี้
กลับบ้าน
ฟรีป่ะ
แม่บ่น
อ่าตากล้องตากล้องจองไว้แล้วตากล้องขอไปแล้วหนึ่งกล่องเดี๋ยวจะให้อีกสามกล่อง
จัดไปครับ
แม่บ่นอยากกิน
สู้ๆ เออขอแม่ออกมา
แม่ออกมา
เดี๋ยวเราไปชิมกันก่อนนะ
ครับโอเคครับ
อ่ากินเลยครับ
ครับ นี่เลยครับผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมา
ก็มีน้ำเอ่อน้ำแดง น้ำลำไย
ทานข้าวคลุกกะปิกันนะครับ
น้ำ ครับ ครับเดี๋ยวก็เต้าหู้เดี๋ยวทำให้ครับ
อร่อยครับ
โอเลี้ยงหนึ่งครับ
มะม่วง มะม่วงเปรี้ยวๆพอดีเลยนะครับไม่เปรี้ยวมาก แล้วก็ไม่จืดมากส่วน น้ำราด
เอ่อไข่ปูสองเป็น เต้าหู้หนึ่งเต้าหู้ทำให้
ไม่อยากจะอธิบาย
โอเลี้ยง น้ำเปล่า
ไปเป็นผัดไทยกุ้งสดนะครับ
ไข่ปู
สำหรับผัดไทยไข่ปูกุ้งสดเนี่ย
ขาดไม่ได้เลยเมนูนี้ประจำร้าน
ขาดไม่ได้เลย เมนู special ของร้านนะครับ
เฮ้ยไม่ค่อยเข้าดีวะ
เนี่ยความรู้สึกตอนทานเข้าไป
อืมอร่อยมากนะครับกำลังดีเลยแทบไม่ต้องปรุงเลยครับ
เราก็
กุ้งกุ้งดูกุ้งหน่อยดูกุ้งหน่อยกินกุ้งกุ้งกุ้งเออ
กุ้ง ลองชิมกุ้งหน่อย
เห็นแล้วอดใจไม่ไหวครับคุณผู้ชมแย่งมาดีกว่าเว้ย นี่ครับกุ้งคำโตๆเลย
อืม
กินนะครับ
เห็นเขาบอกว่าเป็นตอนแรกเอาขายอันนี้ก่อน ขายนี้คือเต้าหู้ซึ่งเป็นยังไง
ต้องลองชิม
ชิมก่อนนะครับเป็นเมนูที่แบบโบราณสุดๆแล้วอะเป็นแบบของอันดับหนึ่งในร้านอะ ไม่ใช่อันดับหนึ่งเป็นของอันแรกๆของร้านเป็นไงบ้างคุณ
น้ำจิ้มสุดยอดมากครับ มีความเผ็ดของพริกขี้หนู และ
น้ำมะขามเป็นไง
เต้าหู้ เต้าหู้นิ่มมากครับ ข้างนอกอ่ะมันจะเหนียวเหนียวข้างในมันจะเค็ม มีความรู้สึกสุดยอดจริงครับ
มาเย็นตาโฟบ้างเย็นตาโฟก็เป็นเย็นตาโฟเส้นใหญ่
จริง นะ
เมนูที่คิดเอง
ยาก กุ้งเกี๊ยวกุ้งกรอบนะครับ กินกับน้ำจิ้ม เมนูนี้ก็เป็นออเดิร์ฟทานเล่นของทางร้านนะครับ สุดๆนี่ให้กินค่อยๆกิน
ตัว
กุ้งละตัวกุ้งมังกรเหรอ
อืม
มาความรู้สึกตอนกินเข้าไป
อร่อยจริงครับ
จริงเราไม่โม้อะ เราเป็นนักชิมระดับมือหนึ่งของโลก
โลกหน้านะครับ
โลกหน้า
มากินกันเลยดีกว่าตากล้องมากิน
เดี๋ยวก่อนที่เราจะมากินนะครับ เดี๋ยวเราไปชมช่วงของการพิสูจน์พิเศษของสัมภาษณ์ลูกค้าของเราครับไปดีกว่าครับ ของเรานะครับ เดี๋ยวนี้เราเราจะไปสัมภาษณ์กันครับนี่เจอแล้ว
ครับสวัสดีครับ
นะครับชื่ออะไรนะครับ นะครับคุณว่านนะครับเป็นลูกค้าของที่นี่นะครับมากินที่นี่เป็นประจำเลยครับ
ค่ะวันนี้ครั้งแรกนะ
ครั้งแรก ในเมื่อมาครั้งแรกครับอยากจะถามว่าในเมนูที่สั่งมาทั้งหมดเลยครับเมนูไหนที่โดนใจที่สุดครับ
ไข่ปูกุ้งสด
ผัดไทยไข่ปูกุ้งสดนะครับเป็นไงบ้างครับรสชาติ
ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนค่ะ
โอ้นะครับไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนนะครับขอบคุณครับ มากินร้านจอมยุทธหญิงเนี่ยครับเมนูไหนที่โดนใจที่สุดครับ ผัดไทยไข่ปูนะครับเป็นไงล่ะท่านผู้ชม บอกแล้วร้านนี้นะครับเมนูแนะนำก็คือผัดไทยไข่ปูเลย เห็นไหมเราไปสัมภาษณ์ของแต่ละคนแต่ละคนนะครับเขาก็บอกว่าเมนูไข่ปูเมนูไข่ปูเมนูไข่เมนูไข่ปูนะครับที่เป็นสูตรเด็ดสำหรับของเขาเลยนะครับของยุทธจักรของเขาเลยนะครับ วันนี้นะครับพวกเราสามคนนะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ แต่ก่อนลานะครับก็ต้องขอขอบคุณสำหรับร้าน
ผัดไทยไข่ปูกุ้งสดจอมยุทธหญิง
ใช่แล้วครับจอมยุทธหญิงอะไรจอมยุทธหญิงนะครับเออ
ก็ถูกแล้วไง
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวนี้ครับเราลาจานกับจานอาหารเมนูเด็ดของเรากินกันหมดแล้วครับเดี๋ยวเราไปกินด้วยกันโอเคครับ โอเค อะไรครับโซโซโล่โซโล่กันโซโล่กัน
สำหรับในวันนี้นะครับ พี่ๆแก๊งหิวจังก็เสร็จสิ้นภารกิจจนหนังท้องตึงกันเรียบร้อยแล้วนะครับ โอกาสหน้าพี่ๆแก๊งหิวจังนั้นจะชวนไปทำภารกิจอะไรโปรดติดตามชมตอนต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่นะ สวัสดีครับ
ดีครับ 须知此山头猛虎满布，胆小非英雄，决不愿停步。冷眼对血路，寂寞寂寞。